สุโข ปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ขอเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนเปลี่ยนหลังคาศาลาการเปรียญทอดถวายณวัดคลองบนวนารามหมู่ที่ 11 ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับแรม 5 ค่ำเดือน 7 กำหนดการ 15 มิถุนายน 9 นาฬิกาตั้งกองพระป่าสามัคคีเปิดโอกาสให้สาธุชนได้มีโอกาสร่วมสมทบบุญ 10:30 น.ทอดถวายพระป่าสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีประธานฝ่ายสงฆ์พระอธิการประทีปปิยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดคลองบนวนารามประธานฝ่ายฆราวาสผู้ใหญ่สายรุ้งศรีมงคลผู้ใหญ่บ้านคลองบนหมู่ 11 ที่ปรึกษาฝ่ายฆราวาสนายมานิตบุญเจียมอดีตผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการวัดคลองบนวนารามนายศรีทัศน์รักสะอาดทายกนายวิชัยอุปพิลาทายกนายสุเทพศรีมงคลไวยาวัจกรนายทองขาวแตงอ่อนไวยาวัจกรจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนร่วมจองเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคีเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระอธิการประทีปปิยธรรมโม 0987979512 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลสมทบบุญได้ด้วยการสแกนง่ายได้บุญที่ QR Code วัดคลองบนร่วมสั่งสมบุญทานบารมีร่วมสร้างบุญเปลี่ยนหลังคาศาลาการเปรียญวัดคลองบนวนารามมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยตลอดไป